จับคลีโอสกายบาร์บนดาดฟ้าอาคารคลีโอ รวบผู้ประกอบการ พร้อมนักดื่ม 25 ราย ส่งดำเนินคดี ฝ่าฝืนให้ดื่มเหล้าในร้าน นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาล ฉายบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพันธ์ ดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้สั่งการให้ นายกนก ศรีวิชัยนันท์ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ นายอภิชาติ เหมือนมนัส นายอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายสิริพงษ์ นำพา ป้องกันจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงใหม่ สมาชิก อส.กองร้อย อส.จังหวัดเชียงใหม่ที่ 1 บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรช้างเผือก ดำเนินการจับกุมสถานประกอบการชื่อ คลีโอสกายบาร์ เป็นร้านอาหารซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 22/2 อาคารคลีโอ ชั้นดาดฟ้า ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยเปิดให้บริการและมีลูกค้าใช้บริการภายในร้าน โดยมีการบริโภคสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ฝ่ายปกครองอำเภอสันกำแพง ลงพื้นที่ตรวจเข้มสถานประกอบการ พบร้านอาเหมย หม่าล่าปิ้งย่าง ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อ โดยยินยอมให้มีการบริโภคสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน